บึงเกลือนั้นเนื้อที่กว่า ห้าพัน ไร่นะครับ เป็นทั้งแหล่งท่องเที่ยวแล้วก็แหล่งหาปลา แล้วก็แหล่งน้ำเกษตรกรรมครับที่หล่อเลี้ยงชีวิตมากมายในตำบลบึงเกลืออำเภอเสลภูมิจังหวัดร้อยเอ็ดและชุมชนใกล้เคียงมาหลายชั่วอายุคน แต่ว่าในวันนี้นะครับน้ำในบึงเกลือกำลังไม่พอใช้ หลายชุมชนได้รับความเดือดร้อนครับเช่นเดียวกับชาวชุมชนดอนฮังเกลือ ติดตามรายงานได้จากนักข่าวพลเมืองครับ
ชาวชุมชนดอนฮังเกลือในตำบลบึงเกลือ จังหวัดร้อยเอ็ด เป็นอีกหนึ่งชุมชนที่พึ่งพิงน้ำในบึงเกลือมาโดน โดยเลี้ยงชีพด้วยการเฮ็ดประมงและเฮ็ดนารวมมาอย่างต่อเนื่อง
วิถีชีวิตของ ชาวบ้านตำบลบึงเกลือนี่แทบทุกหลังคาเลยอาศัยปลาในหนองน้ำนี่ กินเลี้ยงชีพ แล้วก็หารายได้เสริมเลี้ยงครอบครัว ทั้งตำบลเลยล่ะตำบลอื่นมันก็มาหากินอยู่นี่
แต่มื้อนี้ไทบ้านดอนฮังเกลือกำลังประสบปัญหาขาดแคลนน้ำ เพราะน้ำในบึงเกลือแห้งลงอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่เดือนตุลาคมปีกายจนฮอดปัจจุบัน บึงเกลือเหือดแห้งลงเหลือเพียงลานดิน ส่งผลกระทบต่อวิถีหากินดั้งเดิมของไทบ้าน ญ้อนว่าบ่มีน้ำในบึงเกลือ มื้อนี้พืชผักที่ไทบ้านดอนฮังเกลือปลูกไว้ในแปลง รวมพื้นที่กว่า สามสิบ ไร่ จึงแห้งตายเกือบเบิด ไทบ้านต้องขาดแคลนน้ำในการอุปโภคบริโภค อีกทั้งยังบ่มีหม้องหาปลาซึ่งเคยเลี้ยงชีวิตมาโดยตลอด
น้ำแล้งนี่ส่งผลดำเนินชีวิตของเรานี่ ชุมชนเราเคยอยู่แบบ น้ำมาเราก็ไปหาปูหาปลาได้ เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ไปแล้วครับ อยู่เดี๋ยวนี้นอนอยู่ ที่เถียงนาเนี้ย นอนแห้งอยู่นี่แหละก็ไปหาปลามันก็ไม่ค่อยจะมี เพราะคนออกไปหมดแล้ว
ความแห้งแล้งยังส่งผลกระทบต่อโรงเรียนอนุบาลพันธุ์ปลาที่ไทบ้านได้ร่วมกันจัดตั้งขึ้นมา แม้ว่าไทบ้านจะช่วยกันขุดคลองรอบโรงเรียนอนุบาลพันธุ์ปลาเพื่อแก้ปัญหา แต่น้ำลดลงหลายจนคลองที่ขุดแห้งขอดบ่มีพันธุ์ปลาเหลืออยู่
ถ้าน้ำแห้งอีกปีหน้า อาจสิมีการทะเลาะวิวาทแย่งน้ำกันเฮ็ดนาปังอีกถ้าบ่มีการกักเก็บน้ำคืนอีก เพราะว่า ปลาบุงปลาทามนี่แปลนเบิดแล้วเพิ่นเบิกออกเฮ็ดนาปัง ย้อนหยังย้อนว่าราคาข้าวมันแพง คนก็เลยลงทุนหลายปีนี้ ปลาบุงปลาทามนี่สิเหลือ เหลือหน่อยแล้ว เป็นนาปังหมด ปีหน้าถ้าน้ำอยู่ซ้ำนี่ คิดว่าร้อยเปอร์เซ็นต์สิมีทะเลาะสิมีเรื่องทะเลาะวิวาทกัน เรื่องแย่งน้ำกันใส่ข้าวนาปังแท้
จั่งใดก็ตาม ไทบ้านอยู่นี่บอกว่าสำหรับพวกเขาแล้ว การเฮ็ดนาปรังที่เพิ่มขึ้นบ่แม่นปัญหา แต่ปัญหาก็คือการจัดการน้ำ พวกเขาเสนอให้มีการเฮ็ดฝายยกระดับน้ำขึ้นเพื่อกักเก็บน้ำฝนไว้ใช้ โดยอยากให้หน่วยงานที่มีหน้าที่รับผิดชอบ ลงมือบริหารจัดการน้ำอย่างจริงจัง ให้ไทบ้านมีน้ำใช้ได้อย่างทั่วถึง ถ้าบ่จั่งซั้นแล้ว วิถีชีวิตชุมชนซึ่งมีรายได้จากการหาปลามาเลี้ยงชีวิต รวมทั้งอาชีพเกษตรกรรมที่ไทบ้านพึ่งพาน้ำบึงเกลือมาโดน คงสิสูญหายไปกับสายน้ำที่แห้งขอด นักข่าวพลเมือง ปฏิรูปที่ดินภาคอีสานรายงาน
เห็นเห็นบ่เอาคือเพิ่นว่า <laughs>